สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงธารินีลำลึก สูตินรีแพทย์ ประจำโรงพยาบาลพญาไทสองค่ะ การอัลตราซาวด์นะคะ นอกจากอัลตราซาวด์ทั่วๆไปแบบ สอง มิตินะคะ เราจะมีการอัลตราซาวด์แบบ สาม มิติและ สี่ มิติด้วยนะคะ การอัลตราซาวด์แบบ สอง มิติคือเราจะสามารถมองเห็นทะลวงเข้าไปได้ เหมือนมองเห็นอวัยวะภายในลักษณะเหมือนเอ็กซเรย์ค่ะ คือจะมองเห็นอวัยวะภายในเช่น ตับปอดหัวใจนะคะ เนื้อสมองนะคะ สามารถมองเห็นได้ค่ะ การอัลตราซาวด์สามมิตินะคะ จะเป็นการดูพื้นผิวภายนอกนะคะ เหมือนที่เรามองเห็นหน้ากันเนี้ยค่ะ ก็คือจะมองเห็นผิวภายนอก เห็นแก้ม เห็นใบหู เห็นแขน เห็นขา แต่ไม่สามารถที่จะทะลวงเข้าไปด้านในเหมือนการอัลตราซาวด์สองมิติได้นะคะ การอัลตราซาวด์สามมิติเป็นลักษณะเป็นภาพนิ่ง แต่ว่าเห็นพื้นผิวภายนอกค่ะ การอัลตราซาวด์สี่มิตินะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับสามมิติค่ะ คือเห็นพื้นผิวภายนอก แต่ว่ามีการเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ค่ะ สามารถเห็นทารกเคลื่อนไหวได้ค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทำอัลตราซาวด์สามมิติหรือสี่มิตินะคะ คือช่วงไตรมาสสามค่ะ อายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง สัปดาห์ค่ะ ในใบรายงานผลอัลตราซาวด์นะคะ มีการรายงานในส่วนของการวัดพารามิเตอร์ต่างๆของทารกในครรภ์นะคะ บรรทัดแรกวัดความกว้างของกะโหลกศีรษะนะคะ แล้วก็จะแปลเป็นว่าเท่ากับอายุครรภ์เท่าไหร่ สองก็จะเป็นความเส้นรอบวงของกะโหลกศีรษะค่ะ ถัดไปจะเป็นการวัดเส้นรอบวงของท้องทารกในครรภ์ค่ะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นการวัดความยาวของกระดูกนะคะ กระดูกต้นขา ซึ่งเรียกว่ากระดูกฟีเมอร์ค่ะ หลังจากวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะคำนวณน้ำหนักของทารกในครรภ์ได้ค่ะ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ และอยู่ในเปอร์เซ็นไทล์ที่เท่าไหร่ ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าทารกเนี่ยมีน้ำหนักน้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปได้ค่ะ โดยที่ค่าปกติของน้ำหนักของทารกในครรภ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นไทล์นะคะ ถ้าทารกมีน้ำหนักน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นไทล์ก็คือทารกตัวเล็กเกินไปค่ะแต่ในกรณีที่ทารกน้ำหนักมากเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นไทล์นะคะ แสดงว่าทารกมีน้ำหนักมากเกินไปค่ะ ซึ่งเราต้องหาสาเหตุทั้งในกรณีที่น้อยเกินไปและมากเกินไปด้วยนะคะ นอกจากการวัดน้ำหนักแล้วเนี่ย หมอก็จะดูในลักษณะความผิดปกติต่างๆ จะรายงานผลว่ามีเนื้อสมองเป็นยังไงบ้าง มีปากแหว่งไหมอะไรที่เห็นก็จะรายงานค่ะว่ามีความปกติหรือความผิดปกติของอวัยวะต่างๆยังไงบ้างค่ะ วิธีการเตรียมตัวในการมาทำอัลตราซาวด์นะคะ ก็ต้องเอ่อมาถึงโรงพยาบาลจำประจำเดือนให้แม่นค่ะ ว่าประจำเดือนมาวันแรกของครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ เพื่อจะได้คำนวณอายุครรภ์ได้ แล้วหมอก็จะได้ทำการอัลตราซาวด์นะคะ ว่าอายุครรภ์เนี่ยตรงกันหรือเปล่า ถ้าเกิดในกรณีที่อายุครรภ์ตรงกัน เราสามารถที่จะกำหนดวันคลอดได้อย่างแม่นยำค่ะ